ดวงดาวในเดือนสิงหาคมนะคะมีความเปลี่ยนแปลงพลิกผันนะคะเรียกว่าครึ่งเดือนแรกกับครึ่งเดือนหลังมีความแตกต่างกันนะคะสำหรับห้าเรื่องที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นสำหรับชาวตุลมีเรื่องใดบ้างไปอัปเดตกันได้ผู้ที่ลัคนาราศีตุลรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดช่วง สิบห้า ตุลาคมถึง สิบสี่ พฤศจิกายนก็รับฟังเป็นแนวทางได้ฝากกดติดตามนะคะหากสนใจเรื่องการพยากรณ์ ในช่วงครึ่งแรกสิงหาคมนะคะมีดาวพุธโคจรย้ายวันที่สามนะคะดาวพุธโคจรเข้าสู่ภพเรือนกัมมะของชาวตุลนะคะที่ผ่านมาดาวพุธมีปัญหานะส่งผลกับเรื่องการติดต่อสื่อสารรอคอย บางอย่างเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานภารกิจหน้าที่นะคะเมื่อดาวพุธโคจรมาร่วมกับดาวอาทิตย์นะคะชาวตุลก็จะมีการติดต่อเชิงการงานเกิดขึ้นได้นะช่วงนี้จะเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสารข้อมูลนะคะหรือข่าวคราวเกี่ยวข้องกับงานการมีเข้ามานะคะเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรนะคะดังนั้นการติดต่อเจรจาใดๆเกี่ยวข้องกับเรื่องงานช่วงนี้ก็ต้องเหนื่อยขึ้นนะเนื่องจากความจะได้ลาภได้ผลบางทีก็ต้องจุกจิกนะคะหรืออดทนหรือต้องพยายามหลายทีเนื่องจากดาวอาทิตย์ก็ถือว่าลาภผลไม่ธรรมดานะคะในระยะนี้นะคะอาจจะมีการเกี่ยวข้องกับเรื่องเอกสารนะคะบางท่านเป็นเรื่องติดต่อยื่นเรื่องนะคะเป็นเชิงการเจรจาต่อรองนะหรือช่วงนี้ก็มีเหตุการณ์ประเภทลงทะเบียนหรือเป็นเชิงการยืนยันตัวตนต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องเอกสารข้อมูลนะคะชาวตุลช่วงนี้นะคะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องการจัดเรียงนะคะตัวเลขมากๆหรือว่าข้อมูลเยอะๆช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีงานที่เข้ามามากเป็นพิเศษ ดาวอาทิตย์ในภพเรือนกัมมะนะคะถือว่ามีกำลังเป็นมหาจักรร่วมกับดาวพุธนะคะช่วงนี้ก็มีโชคดีจากเรื่องของอุปกรณ์สื่อสารได้บางท่านมีโชคแบบคาดไม่ถึงมาจากเรื่อง ความไฮเทคเทคโนโลยีนวัตกรรมนะคะหรือว่าอะไรที่เป็นเชิงทันสมัย เอ ไอ ต่างๆก็เรียกว่าได้โชคดีจากเรื่องเหล่านี้นะคะเป็นจังหวะที่ชาวตุลนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับความก้าวหน้าบางอย่างได้เช่นโปรเจกต์โครงการลับๆส่วนตัวนะคะงานอดิเรกหรือสิ่งใดที่กำลังสนใจช่วงนี้ก็มีลักษณะคืบหน้าก้าวหน้านะคะนอกจากนี้เป็นเรื่องทางไกลเรื่องการติดต่อเชิงลับต่างๆของชาวตุลที่ทำส่วนตัวทำคนเดียวนะก็มีลักษณะความคืบหน้าไปได้ดีนะคะสำหรับในข้อที่สองนะคะเป็นช่วงที่ดาวหลายดวงไปรวมอยู่ในภพสุภะนะคะรวมทั้งดาวประจำตัวด้วยนะเรียกว่าเป็นช่วงที่ชาวตุลก่อเกิดความก้าวหน้าบางประการนะคะบางทีก็เป็นเรื่องลูกหลานบริวารนะคะเรื่องของเพื่อนสังคมนะเรื่องหมู่คณะบางทีจะรู้จักคนมากขึ้นทำงานกลุ่มทีมนะคะหรือก่อเกิดความกว้างขวางเชิงออนไลน์ต่างๆได้นะคะมีเหตุเดินทางได้ในช่วงนี้นะคะบางท่านเดินทางระยะใกล้นะคะเนื่องด้วยภารกิจพี่น้องไหว้วานนะคะหรือเกี่ยวข้องภารกิจครอบครัวก็เดินทางระยะสั้นได้บ่อยนะคะหรือว่าบางท่านมีเหตุเดินทางไกลในช่วงเดือนสิงหาคมได้เนื่องจากดาวประจำตัวคือเจ้าเรือนมรณะนะคะก็อยู่ในภพเรือนสุภะดังนั้นบางท่านก็เดินทางไกลต่างชาติต่างภาษาหรือทำงานเชิงระยะไกลนะคะเรียกว่าดาวการสื่อสารช่วงนี้ก็อยู่ในเรื่องงานดังนั้นบางทีก็จะมีการไปมานะคะภารกิจเชิงการงานก็มีได้สำหรับชาวตุลนะคะ สำหรับในข้อต่อมานะคะเป็นช่วงที่ดาวการเงินระยะนี้นะคะก็จะอยู่ในภพเรือนวินาศนะโดยจะเล็งกับดาวเสาร์ฝั่งตรงข้ามนะคะชาวตุลจะก่อเกิดรายจ่ายเยอะนะโดยช่วงวันที่หนึ่งถึงยี่สิบสองสิงหาคมนะคะที่ดาวคู่ศัตรูก็สัมพันธ์กับเรื่องเงินนะดังนั้นช่วงดังกล่าวนะคะ อาจจะมีภารกิจครัวเรือนมากนะคะเป็นช่วงที่เงินเงินทองทองมีเหตุให้ใช้จ่ายโดยเฉพาะเรื่องสินทรัพย์ก็ได้บางท่านก็จะใช้จ่ายไปกับเรื่องการซ่อมแซมข้าวของหรือซื้อใหม่ได้ข้าวของชิ้นใหญ่นะคะหรือช่วงนี้ท่านที่ใช้บ้านใช้รถทำมากินก็อาจจะใช้จ่ายไปกับเรื่องซ่อมแซมบำรุงนะเนื่องจากเป็นช่วงที่ก่อเกิดคู่ศัตรูเชิงการเงินนะคะเป็นช่วงที่คู่ครองของชาวตุลอาจจะใช้เงินได้นะเช่นมีเหตุต้องหยิบยืมช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะหรือว่าเงินเงินทองทองของชาวตุลในเชิงหุ้นส่วนนะคะคู่สัญญาคู่ค้าช่วงนี้จะมีอุปสรรคได้บ้างเนื่องจากเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆที่เกิดดาวคู่ศัตรูกับเรื่องเงินนะคะกับดาวเสาร์นะคะจะโคจรถอยหลังนะคะกลับเข้าสู่ภพเรือนปุตตะร่วมกับราหูดังนั้นในช่วงหลังวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมนะอุปสรรคเรื่องเงินก็จะดีขึ้นนะคะโดยไปก่อเกิดคู่มิตรใหญ่ในภพเรือนโชคดีโชคเฮงดังนั้นชาวตุลถือว่าระมัดระวังในช่วงประมาณยี่สิบสองวันนะคะโดยเฉพาะเรื่องรายจ่ายเรื่องเงินทองรายรับผลประโยชน์ที่อาจจะขลุกขลักได้บ้างนะคะสำหรับในข้อต่อมานะคะดาวพระเกตกระตุ้นภพเรือนสุภะของชาวตุลนะคะช่วงนี้ถือว่าสิ่งที่เพิ่มพูนนะคะเกี่ยวข้องกับชีวิตของชาวตุลก็มีได้บางท่านเป็นเรื่องของ สัตว์เลี้ยงนะคะเรื่องงานอดิเรกเรื่องการเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์เรียกว่าเจริญเติบโตเพิ่มพูนได้ดีนะคะนอกจากนี้เป็นช่วงที่ชาวตุลอาจจะอยู่ในช่วงความก้าวหน้าในชีวิตนะบางทีจะเจอเป้าหมายใหม่ๆนะคะก่อเกิดการขยับขยายเชิงการงานเรียกว่าเรียนรู้ขยับคืบหน้าไปเรื่อยๆหรือบางท่านมีความหวังจากเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะเรียกว่าดาวหลายดวงไปกระตุ้นให้ชาวตุลนะคะอยู่ท่ามกลางความเจริญงอกงามบางอย่างในชีวิตช่วงนี้นะคะ เป็นเหตุให้มีกำลังใจหาเงินนะคะหรือภาระช่วงนี้เป็นเรื่อง ความเจริญเติบโตงอกงามของคนที่เรารักและห่วงใยทำให้ชาวตุลก็มีแรงกายแรงใจเกิดขึ้นและทุกความเจริญก้าวหน้านะคะก็ขับเคลื่อนด้วยเงินนะดังนั้นเป็นช่วงที่หาเงินได้นะคะและก็ใช้จ่ายมากแล้วก็มาพร้อมกับเรื่องความก้าวหน้าบางประการในชีวิตนะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะดาวหลายดวงไปรวมอยู่ในภพสุภะนะคะกระตุ้นความคิดดังนั้นชาวตุลก็จะใช้ความคิดกับเรื่องของการออกแบบสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆได้ในขณะเดียวกันจะทำให้เราคิดมากคิดเยอะฟุ้งซ่านนะคะบางทีก็กังวลกับเรื่องสิ่งรอบตัวนะคะความเปลี่ยนแปลงความผันผวนรอบตัวทำให้คิดมากคิดเยอะได้นะคะเป็นช่วงที่เรื่องราวเชิงคู่ศัตรูเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับเรื่องคู่กรณีนะคะคู่ครองคู่สัญญาช่วงนี้จึงเป็นเหตุบางครั้งก็จะมีลักษณะผิดสัญญาได้โดยเฉพาะเรื่องการตกลงมีปัญหาเรื่องผลประโยชน์นะคะหรือถูกเอารัดเอาเปรียบหรือมีบางอย่างที่ไม่เป็นไปตามข้อตกลงก็เป็นได้เรียกว่าในช่วงระยะเวลานี้ บางครั้งมันก็จะมีเรื่องขัดแย้งนะคะ เรื่องของความไม่ลงตัวอุปสรรคอันเกิดขึ้นจากคนรอบตัวนะคะ เป็นช่วงที่ชาวตุลนะคะระมัดระวังเรื่องของคู่ครองนะ ไม่ว่าจะเป็นการทะเลาะเบาะแว้งความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันนะคะ หรือมีเหตุห่างไกลกันในช่วงระยะเวลาหนึ่งก็ได้ เนื่องจากเกิดภารกิจที่แยกย้ายไปทำนะคะ หรือเกิดความไม่แน่นแฟ้นในเชิงความรักในช่วงนี้ได้ ชาวตุลนะคะมีดาวมหาจักรถึงสองดวงในช่วงนี้ ถือว่าชีวิตต้องทุ่มเทมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเหน็ดเหนื่อยกว่าจะได้ลาภผลมานะคะ เรื่องเงินทองที่จะมีเหตุให้จับจ่ายใช้สอยที่ไม่ธรรมดาเช่นกัน เป็นช่วงที่หลายสิ่งนะคะ ต้องอดทนภาคเพียรมากขึ้น โดยเฉพาะการติดต่อสื่อสารช่วงนี้นะคะ มีดาวสื่อสารข้อมูลไปอยู่ในเรื่องงานนะช่วงนี้ บางครั้งมีปัญหาเรื่องติดติดขัดขัดนะคะ กับเรื่องการติดต่อสื่อสารการพูดคุยหลายทีหลายครั้งนะ ซึ่งก็อาจจะไม่สำเร็จได้ในครั้งแรกเรียกว่าต้องใส่ความพยายามเพิ่มเติมนะคะสำหรับดวงดาวในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ จะก่อเกิดความราบรื่นมากขึ้น เนื่องจากดาวจะเป็นราชาโชคถึงสองดวงนะคะ นอกจากนี้ดาวเสาร์ก็โคจรหลบออกจากดาวการเงินของชาวตุลนะ ดังนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ สภาพการก็จะเรียกว่าเหมือนหนังคนละม้วนนะ ดังนั้นช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ หลายสิ่งติดขัดสภาพแวดล้อมไม่ค่อยดีนะคะ หรือว่ามีเหตุการณ์บ้านเมืองที่ก่อเกิดความขลุกขลักได้บ้าง เรียกว่าเป็นกันทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ ชาวตุลใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะคะ โดยเฉพาะเรื่องราวของการใช้รถใช้รานะคะ บางท่านอาจเดินทางนะ ถือว่าไม่ต้องรีบร้อนนะคะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ช่วงนี้เนื่องจากดาวคู่ศัตรูก็ทำให้เราเกิดบาดแผลนะคะ มีเหตุให้เสียเลือด หรือบางท่านก็มีเรื่องราวด่วนๆเกี่ยวกับการพบหมอตรวจสุขภาพเจาะเลือด หรือไปพบหมอฟันได้นะ เรียกว่าช่วงนี้ดวงดาวที่ก่อเกิดอุปสรรคนะคะ ก็ส่งผลกับทั้ง สิบสอง ราศีนะ ดังนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนนะคะใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง ฝากข่าวสารถึงชาวตุลสายบุญนะคะ ที่สนใจเรื่องการให้การบริจาคในช่วงนี้ดวงดาวพลิกผันนะคะ ได้ทั้งใช้ประโยชน์และได้สร้างกุศลได้บุญในตัว รับฟังรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปนะคะ พบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงดาวในช่วงครึ่งหลังสิงหาคมในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิทธิพิเศษสำหรับผู้เข้ารับฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะ ผ้าดิบสำหรับบริจาคจาก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เหลือเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิกู้ภัยในการปกคลุมหุ้มห่อเคลื่อนย้ายปิดบังส่วนที่ไม่สวยงามของร่างผู้วายชน เป็นวัสดุสิ้นเปลืองนั่นเองนะคะ เป็นผ้าขนาดพิเศษที่เหมาะสำหรับการใช้งานและได้ใช้เสริมดวงได้กุศลไม่ว่าจะเป็นการทำบุญวันเกิด อุทิศให้กับคนที่เรารักหรือคุณอยากจะเป็นผู้ให้เฉยๆก็ได้ ท่านใดสนใจนะคะ วิธีการสั่งซื้อก็คือแอดไลน์ แอท บี โอ โอ เอ็น ห้าเก้า อย่าลืมเครื่องหมายแอดนะคะแจ้งกับแอดมินนะคะว่าต้องการรับกี่ชุด หนึ่ง ชุดก็ยินดีนะคะ ใส่ชื่อได้หลายคนจะให้ทางแอดมินส่งต่อให้กับกู้ภัยเลยก็ได้ หรือว่าจะให้ส่งไปที่บ้านของคุณเพื่อไปบริจาคเอง ท่านใดสนใจนะคะ แต่ยังไม่พร้อมสามารถแอดไลน์ไว้ก่อนได้ หรือท่านใดอยากติดต่อสอบถามรายละเอียดก็ยินดีนะคะ ขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้นะคะ ร่ำรวยไม่มีเหตุผลสิ่งใดที่คุณเป็นทุกข์วิตกกังวลอยู่ หรือว่ามีความทุกข์ความเครียดกับเรื่องใดขอให้มลายหายสิ้นไปในฉับพลันนะคะ